ย้ำให้ชัดอีกทีค่ะว่าที่นี่เรามีขาย และถ้าสั่งซื้อรอบที่2จะมีแก้วเช็คชงเวย์แถมให้นะคะ เวย์โปรตีนเพื่อการลดไขมัน ลดความอ้วน ป้องกันเบาหวาน เวย์โปรตีนสำหรับคนผอมเพื่อการเพิ่มน้ำหนัก มัทฉะดีท็อกซ์ลดพุงป่องตัวบวมท้องบวม และคอลลาเจนมายูอิพลัส 100,000 มิลลิกรัม บวกวิตามินซีและกลูตาไทโอน มีบริการชำระเงินปลายทางค่ะ 0826695012 หรือแอดไลน์ mootita1 ให้รางวัลกับสุขภาพร่างกายของคุณ คนที่คุณควรใส่ใจมากที่สุด รักทุกคนนะคะ Channel ดูแล Fit and Privacy Graphic เราจะมีคลิปออกกำลังกาย เกร็ดสาระการดูแลสุขภาพและสอนกราฟิกค่ะ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับสาระดีๆ มีประโยชน์กันนะคะ ขอบคุณค่ะ